สวัสดีครับอยู่กับรายการ GG.TV นะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft เซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรครับ ตอบหน่อยครับเซิร์ฟอะไรครับ ขอร้องครับตอบหน่อยครับเซิร์ฟอะไรครับ งั้นไม่ตอบเราไม่รู้ครับเดี๋ยวจะให้เซิร์ฟไปเล่นใต้ล่างนะครับ อันนี้แอดไม่ค่อยดูแลเซิร์ฟเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ พูดครับ มีมั้งด้วยโอ้จบเลย อันนี้เราจะเอาชีวิตรอดนะครับบ้านหลังนี้เราจะละทิ้งไปก่อนนะครับ เราก็จะไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่นู่นนู่นนู่น ปะตามมาเอ้ยสร้างเรือก่อน บ้านหลังนี้เราก็จะละทิ้งไปนะครับ ละทิ้งแค่ 2-3 วัน คลิปนี้เราก็จะทำแค่ประมาณ3 part นะครับผมโอ้ไม่ต้องพูด ครับครับสร้างให้อยู่ครับ อันนี้เราก็จะ ไปสร้างบ้านใหม่กันอยู่นะ ก่อนอย่างแรกเอาประตูบ้านไปด้วยครับ <laughs> ขี้เกียจครับ มาครับ ไม่ต้องอยากออกกล้องมากก็ได้ครับมานี่ออกมาปิดประตูบ้านนั้น ครับ จะไปไหนดีครับผู้โดยสารโปรดทราบ ตามผมมาครับแหม เรือมันน่าขี่จริงเบ้ยอ่ะ ก็เอ้ยภูเขานี้มันสูงจุงเอ้ยแหลกแป๊บ มันเซิร์ฟมันไม่ค่อยมีคนดูแลนะครับเมื่อกี้ก็เลยตัดไปสักรอบโอ้ย Enderman นะครับดูข้างบนต้นไม้ดิโอม <laughs> 2 ตัว โอ้เกาะนี้ไม่น่ามาเลยแหลกตัดแป๊บ กลับมาแล้วไปทางอื่นเถอะ มันค้าเป็นไรไม่รู้ แอสคุณขอร้องแอสครับดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยมาปรับปรุงเซิร์ฟหน่อยนะครับ map ก็ไม่ค่อยจะโหลดครับผมตก map บ่อยมากเอ้ยตก map เกือบ ไม่เกี่ยวครับ map มันไม่ค่อยจะโหลดครับ
มันตกหลังนะ แบบ นี่นะแบบ
สร้างบนเกาะนี้แหละครับ โอ้ยตก แหลกแป๊บ มันจะอะไรแหลกแป๊บหนึ่งนะ สร้างที่เนี่ย วินวอล์ก อ้าวว้าวตัดไป2 รอบ3 รอบแล้วเนี่ย ความสำเร็จของข้าพเจ้าเฮ้ยทำไมมือมันเบี้ยวอย่างนี้วะ เฮ้ยมือเบี้ยวเว้ย โอ้โหนลงน้ำแหลกเลย นั่นเนี่ยไม่น่าพูด มันเซิร์ฟนี้สามารถ TP ได้นะครับ เวลาหาบ้านไม่เจอให้เพื่อนเนี่ยคนเฝ้าบ้านไปครับ แล้วก็ TP กันมาแค่นี้แหละก็จบเซิร์ฟนี้ผมเล่นจะเล่นเกือบทุกวันนะครับ เล่นแค่แป๊บเดียวครับโอ้ต้นไม้มีแค่ต้นอันเดียวมึงโอ้ no สร้างบ้านตรงไหนครับ เอาตรงนี้แหละ TP มาก็ได้นะ อันนี้ถ้าไม่มีแอดดูแลงั้นผมจะยึดเป็นเซิร์ฟผมไปเลยนะครับ <laughs> ยึดเลยครับยึด เอา อ๋อผมมันชอบขโมยเซิร์ฟครับโอ้ no สั่ง skin เราสองคนเหมือนกันเลยครับ ใครเป็นคนนำครับ skin พวกเนี้ย คุณใช่ไหม แล้วผมก็ตามครับมันมีหลายสีครับ skin ผมรู้ครับเพราะผมไปค้นหามา skin เต็มเต็มเลยครับในคอมเนี่ย โหลดมาตั้งหลาย skin แม่งบางอันก็สมัครไม่ได้ แล้วก็สร้างบ้านแบบเรียบง่ายก่อนนะครับ งั้นขอตัดคลิปตรงตอนช่วง ตอนสร้างบ้านนะ ไม่ตัดก็ได้ครับคุณไม่ให้ตัดก็ไม่ตัดค่อยตัดทีหลัง มันตอนสร้างบ้าน ฮะ อะไรนะ อ้าวโอมไปไหนแล้ว ปล่อยเขาช่างเขาครับเรามาสร้างบ้านเราดีกว่า มันเซตจุดเกิดบ้านเราได้นะครับ เวลากลัวบ้านหายกลัวบ้านหาย ก็พิมพ์ไปเลยครับใต้คลิปเดี๋ยวบอกครับ น่าหนุกจุงเบยอ่ะเซิร์ฟเนี้ยผมรักมากเลยอ่ะ แต่ก็มีอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ผมรักมาก diamond อย่างเยอะอ่ะ อีกเซิร์ฟหนึ่งครับเจอผมได้ครับเลิฟเลิฟ10ครับผมเป็น skin ผู้หญิงครับหลอกคนอื่นเล่นนะครับ ผมชั่วหลายอ้าวไม้หมดครับชิบหายแล้วไง ไม้หมด ไม้โอ๊คครับ นี่ไงไม้โอ๊กโอ้คุณ เนี่ยไม้โอ๊ก ก็จะเรียกไม้โอ๊กมันเรียกไม้โอ๊ก ตัดอันนี้มันลงเขาเรียกว่าลงอะไรนะ เนี่ยที่มันตัดล่างสุดแล้วไม้มันจะไอเนี่ย เป็นบางต้นที่จะไม่มี บักอินครับ เขาลงบักอินไว้ไม่รู้มันเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟอังกฤษกันแน่ครับ ไทยเหรอ นึกว่าเซิร์ฟอังกฤษคนอังกฤษคนไทยมันไม่เก่งนะ plugin อ่ะ
นักเรียนแต่จึงเจอเว
ผมก็ส่วนผมก็ลงอะไรไม่เป็นเลยครับ จบครับเล่นแต่ไมค์คราฟเป็น
ต้องเป็นดิเอาเคส
แต่ไม่ค่อยเก่งครับ ใส่วอลแล้วมันเข้าไม่ได้อะ
ใช้บันได
อ๋อเข้าได้แล้ว บ้านเราก็จะเล็กประมาณนี้ครับคุณโอมครับ หาทานอย่างด่วนเลยครับมืดตึ๊ดเลยครับ ทานครับ ทานนะครับ ทอสครับทอส ทอส ชิบหายแล้วไงครับ ทำไงครับเอาละครับกล่องมาทำไม6กล่องวะเนี่ยเอามาทำอะไรเอาไม่รวยซะหน่อย บ้านหลังนี้มาเอาก็ได้นะครับผมไม่เล่นนานหรอกบ้านหลังเนี้ยผมแค่แคสไปอย่างนั้นแหละ ทั้งเซิร์ฟมีอยู่2คนนะมันไม่ค่อยมีคนเล่นนะไม่มีคนรู้จัก เฮ้ยมืดแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะทำไงดีอ่ะมืดแล้วมืดแล้วคนแก่ อ๋อผมมีวิธีนะ เฮ้ยเจอถ้ำ ลงไปเลย ทำแบบไม่มีอะไรเลยถ้ำว่างเปล่า ผมจะบอกให้ครับอยู่ในป่ามันแหลกนะครับอย่าอยู่ในป่าอยู่แบบที่โล่งๆให้คนขโมยของได้อย่างนั้นแหละไม่แหลกครับ แนะนำคนได้เกียรติมาก นี่เราแคสไปกี่นาทีแล้วเอ่ยคุณโอม คุณโอมมาคุยกับพ่ออยู่แบบ แป๊บนะ สวัสดีงั้น part นี้ขอจบไป เฮ้ย ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย